ตามแม่นะครับกอไก่ พูดตามแม่กอไก่ กอไก่
กา ไก่
ขอไข่
กาไก่
ขอขวด ขอขวด คอควาย พูดดังๆสิลูกคอควาย คอคน
กากัน
คอระฆัง
กากสัน
งองู
ดาโน
จอจาน
ดาจัน
ชอชิง
ฟาคี
ชอช้าง
ดาชัน
ซอโซ่
ซาโซ
ชอกะเชอ
ฟากริส
ยอหญิง ดอชดา
ทัทยา
ตอปะตัก
ดากะ
ถอสันฐาน
กะคือแขน
ทอนางมนโท ทอนางมนโท เอตัน ทอนางมนโท
ดูแลเจ้า
ทอพุทธเท่า
ดาเจ้า
นอเนน
ดอเงิน
ดอเด็ก
ดาเก
ตอเต่า
ดาดา
ถอถุง
ดาครู
ทอทหาร
ดากระ
ทอธง ทอธงก่อน
I can I can I
เอ่อ ทอธง นอหนู
O
นอหนู
Oh no.
นอหนู บอใบไม้
Oh.
บอใบไม้ บอใบไม้ก่อน บอใบไม้ สรุปกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่ครบ อ่า A B C มาก แต่ A B C กันนะ